ครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 มกราคมครับผม เสร็จแล้วนะครับพี่ ตามที่พี่ขอมานะครับ เป็นมาเชเต้ครับผม ความยาว 17 นิ้วนะครับ ดูครับ ความยาว 17 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 2.8 ครับผม ดูสันนะครับ สันใน 5 มิลครับ ตามที่พี่ขอมานะครับ ดูครับ ดูด้ามครับผม เป็นไม้ประดู่นะครับ แต่ว่ามันลายสวยมากครับ ความยาวของด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วครับผม เป็นเหล็กแหนบนะครับ สูบแข็งด้วยน้ำมัน เดี๋ยวทดสอบความคมให้ดูนะครับ ดูนะครับ นี่ตอไผ่นะครับ ดูครับ เล่มนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ของเฮียธงครับผม จัดส่งให้พรุ่งนี้เช้านะครับเฮีย ครับ ตัวปลอกท่อ PVC เป็นตัวแถมให้นะครับ ขอบคุณมากครับผม สนใจทักเบอร์นี้เลยนะครับ แอดไลน์เข้ามาก็ได้ครับผม จัดส่งพรุ่งนี้เช้านะครับเฮียธง ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ